ใหม่นะครับ ข้าวผัดนะครับ 25 ก็สามารถเพิ่มได้ตามสบายนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นการแสดงและ การเพิ่มข้อมูลทั้งนี้ก็นักศึกษาก็เอาไปประยุกต์ใช้เอานะครับ ขั้นตอนต่อมาถ้าเราต้องการจะแก้ไข นะครับ ต้องการจะแก้ไข ข้อมูลที่อยู่ในตารางนะครับ อันนี้ขอสร้าง ตารางใหม่ขึ้นมานะครับ ก็สมมุติว่าต้องการแก้ไขข้อมูล ลูกค้าให้คลิก Record Set เหมือนเดิมครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ ให้ที่เราสื่อแล้วเรารู้นะครับ เลือก Connection เลือกตารางที่ต้องการจะแก้ไข ทั้งนี้เราก็เลือก Customer นะครับ เราจะแก้ไขตารางลูกค้านะครับ แล้วก็เอามาแสดงเหมือนเดิมครับ แล้วก็เซฟ ตั้งชื่อนะครับ อันนี้เขาตั้งเป็น edit cost.php แล้วก็เปิด หน้านี้ขึ้นมานะครับ ในเบื้องต้นนี่ยังมีอยู่2อันอยู่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวขอเพิ่มข้อมูลสักเล็กน้อยนะครับ นะครับ กลับไปที่หน้าเดิมก่อนนะครับ edit cost แล้วก็จะมีข้อมูลที่เป็นรายชื่อ ลูกค้า 5 อันนะครับ เราจะทำการแก้ไขไฟล์เนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่หลายเทคนิค อันนี้ขอนำเสนอเทคนิคนี้ก่อนละกัน ก่อนอื่นนะครับ หน้านี้เรากลับมาที่ อันนี้คือหน้าเดียวกันนะครับ ที่แสดงรายชื่อ สมาชิกหรือลูกค้าทั้งหมด เสร็จแล้ว นะครับ ให้เราคลิกไปที่ แท็บท้ายนะครับ จะเห็นว่าตัวโค้ดเนี่ย ตอนนี้ยังมีอยู่3ช่องอยู่ที่เป็นตารางนะครับ ให้เราเพิ่ม ช่องมาอีกสักช่องหนึ่ง นะครับ มีแท็กเปิดแท็กปิด td นะครับ ก็จะเห็นว่ามีช่องขึ้นอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ ถ้าอยากจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทย ถ้าแก้ตรงนี้เนี่ย บางที ถ้าเปลี่ยนพิมพ์ภาษาไทยตรงช่องในช่องโค้ดเนี่ย มันอาจจะ error เป็นเครื่องหมายคำถามนะครับ ถ้าอยากเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้มาแก้ที่ตรงบริเวณหน้าของดีไซน์นี้นะครับ ถ้าจะพิมพ์ภาษาไทย เช่น แก้ไขข้อมูล นะครับ เราแก้ไขเฉยๆก็ได้ยาวไปเดี๋ยวมองไม่เห็นโค้ด แก้ไขเสร็จแล้วก็เอาเมาส์คลิกคุมครับ คือหน้านี้เนี่ยจะเป็นหน้าแสดงรายชื่อ คือหน้านี้เนี่ยจะเป็นหน้าของการแสดงรายชื่อของข้อมูลทั้งหมด นะครับแสดง list มาเลยว่าในตาราง customer เนี่ยมีใครบ้าง ตอนนี้เรากำลังจะทำลิงก์เพื่อเลือกว่าจะแก้ไข ลูกค้าคนไหน นะครับ ก็พิมพ์ข้อความในช่องท้ายไปของ record นะครับ ใน TD แล้วก็ ทำลิงก์เอาเมาส์คุมนะครับเมาส์คุมแล้วก็เลือกลิงก์ไปเช่นไฟล์นี้ชื่อ edit customer ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็น edit cost 02 ก็ได้ .php ซึ่งเราจะหน้า edit cost เนี่ยเราจะส่งค่าไปส่งค่าว่าจะเอา รหัสจะแก้ไขรหัสคนไหนเนี่ยไปที่ edit cost 02 นะครับ เมื่อมีลิงก์แล้วนะครับตรงนี้เลือกเป็น edit cost 02 แล้วเนี่ย นะครับ ก็จะขึ้นอย่างบรรทัดนี้ขึ้นมาแต่ยังไม่เสร็จนะครับ ทีนี้เราจะส่งค่าของ เลข รหัสลูกค้า ID cost เนี่ยเป็นตัวอ้างอิงว่าเราจะแก้ไข ข้อมูลลูกค้าคนไหนเนี่ยนะครับเราก็พิมพ์ตัวแปรเข้าไปเป็นเครื่องหมายคำถามนะครับต่อท้ายไฟล์นี้นะครับ ต่อท้ายไฟล์ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อตัวแปรให้มันสื่อความหมายของเราหรืออะไรก็ได้อันนี้เขาใช้ xx ละกันนะครับใครจะตั้งเป็น number cost หรืออะไรก็ได้นะครับ xx เป็นตัวแปรชื่อ xx นะครับ เท่ากับ ก๊อปช่วงนี้มาเลยนะครับ ที่เป็นรหัส คือ primary key รหัสของลูกค้าที่ไว้อ้างอิงว่าเราจะแก้ของคนไหนนะครับ copy มาทั้งอันเลยตั้งแต่ตรงแท็กเปิดยันแท็กปิดตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นแล้วแต่ตารางทุกตารางนะครับแล้วก็ เอาไปใส่ท้ายหลังเท่ากับตรงนี้ นะครับวางไป เท่านี้นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้น ลองเซฟดูก่อนนะครับ แล้วลองดูผลที่เกิดขึ้น เห็นไหมครับ ดูเลขตรงนี้นะครับเลขตรงนี้ เลขจะเปลี่ยนไป นะครับเห็นไหมครับเป็นคือจะชี้ไปที่รหัสลูกค้า ID cost เนี่ยที่ใช้อ้างอิงนะครับเก็บไว้ในตัวแปร xx จะส่งไปหน้า edit cost 02 นะครับหน้านี้เป็น edit cost เฉยๆ นะครับเราจะส่งไปหน้า edit cost 02ทีนี้เราก็ดูนะครับ พอเราคลิกไปปุ๊บ สมมุติจะเอาแก้ไขรหัส 102 เห็นไหมครับข้างล่างก็เป็น edit cost ตรงนี้นะครับ edit cost 02.php ตัวแปรชื่อ xx เก็บค่ารหัส id cost จะเป็น 102 ไว้ เมื่อกดไปปุ๊บมันก็จะส่งค่า ไปหน้า edit cost 02 เก็บไว้ในตัวแปร xx เป็น 102 เป็นรหัสอ้างอิงนะครับอันนี้ชื่อตัวแปรตั้งเองนะครับอะไรก็ได้ แต่พอดี edit cost 02 เรายังไม่มีนะครับอันนี้ต่อไปเราจะไปสร้าง แล้วก็ไฟล์ new ขึ้นมาครับ php ครับ ขั้นแรกนะครับ เราลองดูก่อนว่ามันส่งข้ามหรือยัง อันนี้ไม่ต้องใส่ในโปรแกรมก็ได้นะครับ ให้พิมพ์ในแท็กโค้ดว่า แท็ก php echo ตัวแปรชื่อ xx ใช่ไหมครับ ที่เราส่งมา เครื่องหมายคำถามปิดนะครับ เป็นแท็กสั้นๆ ลองเซฟดูครับ เราส่งมาที่ edit course 02.php นะครับ ทีนี้ลองกลับไปดูผลนะครับ เราจะแก้ 102 นะครับ กดไปปุ๊บ เห็นไหมครับ เลข 102 จะส่งมาที่หน้า edit course นะครับ เราส่งตัวแปรมา เพื่ออ้างอิงไว้ใช้แก้ไข 101 เห็นไหมครับ ก็ส่งมาแก้ลูกค้าคนที่ 4 รหัสที่ 4 ก็ส่งเลข 4 มาไว้อ้างอิงนะครับ อันนี้กลับไปที่หน้า edit 02 ใหม่ เมื่อเรารู้ว่าตัวแปรที่ส่งมาแล้วใช้ได้แล้วจาก edit course นะครับ อันแรก edit 02 เนี่ย ก็ทำการแก้ไขเนี่ย เราก็เลือกนะครับ อัปเดตนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นที่จะเลือกเนี่ยต้องสร้าง record set ก่อน เหมือนเวลาแสดงข้อมูลนะครับ อันนี้ก็เป็นตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ คอร์สอะไรก็ได้ up up อะไรก็ได้ แต่ว่าไม่ควรเว้นวรรคชื่อแล้วตั้งนี้นะครับ จะเกิด error ถ้าจะเว้นเนี่ยให้ใส่ underscore เอานะครับ อันนี้เขาตั้งเป็นคอร์สเฉยๆ